ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม No Name Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น RV Mode Carano Chess นะครับผม ตอนนี้เริ่มเกมมาผมได้
Battle is
ใส่ไอเทมได้4ช่องนะครับ ฮีโร่ใส่ไอเทมได้บวก1นะครับ ก็เป็น4ช่องนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นเผ่าโนแมนนะครับ พอดีมีเพื่อนคอมเมนต์มานะ ให้เล่นเผ่าโนแมน แล้วก็3 Shadow นะครับ เขาบอกบวก add-on ม้านะ <laughs> มีบวก add-on ม้าด้วย โอเค ตอนนี้ เราได้3โนแมนแล้วนะครับ
Shall I compare thee to a summer's day? Battle is life. Battle is life.
สู้ได้ไหม น่าจะสู้ไม่ได้นะ ปึ๊บ เรียบร้อย สู้ไม่ได้นะครับ เปน่าเขาแบบ เขามีบูมสติ๊กนะ มันเลยตีกระจายนะครับผม สกิลเขา ชิ่งเรื่อยๆอยู่แล้วนะ โอเค ตอนนี้แรดมาอีกตัวนะครับ เผ่าโนแมนผมก็เคยเล่นมาแล้วเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะ work ไหม เกมนี้นะครับ ตอนนี้ก็ re-rank มาประมาณกี่วัน 2-3 วันแล้วนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น คาราโน่เท่าไหร่นะ สู้ไม่ได้นะ เขา4ตัวเลย น่าจะแพ้รัวๆนะ ต้นเกมไม่ไหวนะครับผม เพื่อนแนะนำมาเพื่อนบอกว่า top 4 ชิวๆเขาบอก ผมไม่รู้ว่าจะไหวไหมครับ ก็ต้องดูในเกมต่อไปนะครับ
Battle is life.
What is my target?
แพทใหม่รู้สึกว่ามันจะเล่นยากขึ้นนิดนึงนะ มันไม่เหมือนแต่ก่อน เพราะว่ามันมีไอเทมใหม่เข้ามาอย่างนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนหลักการเล่นใหม่ วางหมากใหม่หมดทั้งหมดนะครับ มันก็จะเล่นยากนิดนึง ไม่สวยนะเนี่ย แต่ฟอร์เรนเขา2ดาวแล้วก็เราก็สู้ไม่ได้นะครับ เผ่าเดียวกันนะ ตีนี้ ตายไหม โอ้โห ไม่ตายเลย คนเล่นเซนเยอะนะครับ โอเค แอนเน็ตเรา2ดาวนะครับ ฟอร์เรนมาอีก1ตัว เดี๋ยวเอาคิวเลนลงก่อนนะ
No idea.
เขาบอก Shadow Hand Shadow Hand น่าจะเป็นตัวนี้แหละ Shadow ใส่ได้4อันเหรอ ไอเทม
Truly.
ก็น่าจะสุดยอดความเกรียนอยู่นะครับ แต่ผมว่าในแผ่นนี้บีดนะ ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับ โหดมาก เทลเนี่ยโคตรโหดเลยนะ เทลเป็นตัวที่โหดมากนะครับแผ่นนี้ ไม่รู้ว่าเขาบัฟอะไรมาหรือเปล่า หรือมันโหดอยู่แล้วก็ไม่รู้นะ <laughs> ความรู้สึกมันโหดขึ้นนะครับ มีบีด1 2 ตอนนี้น่าจะมีบีดแค่3นะครับ เหมือนเขาจะกำลังขึ้นมาอยู่ บีด3นอกนั้นไม่มีบีดเลยนะ โอ้โห เจอแต่ เซนว่ะ สู้ไม่ได้เลยนะเนี่ย ฮายาเตะให้ตาย โอ้โห ไม่ไหวนะครับ ตัดได้สักตัวหนึ่งก็ยังดี คิวกอดก็ได้ เอ๊ะ เกาะขึ้น ไม่ได้ใช้สกิลนะ ถ้าเร่งเลือดขึ้นมาอีกนิดน่าจะมีโอกาสชนะนะ เหมือน ถ้ามีเลือดอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกาะสะท้อนมันจะขึ้นมาเนาะ มา เดี๋ยวผมเอาโบเคนมาเลย ผมชอบโบเคนเพราะว่ามันเกรียนดี
Battle is life.
ความรู้สึกนะ มันเหมือน แอสซัสซินอะล้วงแนวหลังนะครับ
Battle is life.
แทง ฟึบ แทงเรียบร้อย เรียบร้อย จบดิ จบแล้ว โอ้โห เพิ่งจะมาชนะนะครับ แพ้มาเยอะเหมือนกัน แพ้มา6ตาติด 5 ตาติดนะ ตอนนี้น่าจะกลับมาชนะได้แล้ว
Battle is life.
โอเค คิวเลนมาอีก
Aim. Fire.
เดี๋ยวผมหยิบโนแมนมาไว้ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเล่นตัวอะไรบ้างนะ เพราะว่าโนแมนมันตัวมันเกินอยู่แล้วนะครับ น่าจะมีแค่8ตัว แต่บัฟมันมาแค่6นะ มา6 เราทำเกินมันก็ไม่ได้บัฟ 8ตัวเท่ากันนะ เราก็ได้แค่6นะครับ สวย โอ้โห ตาย2 ฟอร์เรนแทงแรงเกิน สวย เหมือนจะ comeback แล้วนะครับทุกคน น่าจะกลับมาได้แล้ว โอเค 2 ดาวแล้ว
Master of the secret martial art.
เดี๋ยวผมเอาแรดลงอีกตัวเดียวกัน แรดช่วยได้เยอะนะครับ มันก็เหมือนตัวแบกต้นเกมเหมือนใน 5v5 นะครับ
Aim. Fire.
เคสอันติ แต่โดนโฟลิงแทงตายเลย น่าจะไหวนะครับ ฟึบ โอเค ชนะได้อยู่นะ ตอนนี้อยู่ที่5เรียบร้อยนะครับ โอเค บัตเตอร์ไฟมา
Who wants to play a game?
ผ มจะเล่นบัตเตอร์ไฟเหรอ
Do you need a friend?
เดี๋ยวผมเล่นบัตเตอร์แล้วกันนะครับ มาผมไม่รู้จะจัดยังไงเลยตอนนี้ จัดวางๆไว้ก่อนนะครับ แต่โบเคนต้องยืนหน้านะ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ ใครที่อยากเล่นโบเคนสเปียร์เนาะ โอเค เดี๋ยวยัดให้ฟอเรนหมดเลย 4 ชิ้นนะครับ
You ready for this?
เล่นบัตรนะครับผม ไวโอเลตขายทิ้งนะ ผมจะไม่เล่นไวโอเลตนะ โอเค ฟอเรนมานะครับ
The fragrance of romance is truly intoxicating.
อยากซื้อว่ะ ผมอยากซื้อนะครับ แต่ถ้าซื้อเดี๋ยวเหรียญไม่ถึง 30 เดี๋ยวมันไม่คุ้มนะครับ โอ้โห แครี่อย่างเยอะเลย คนเล่นเซนเยอะมากนะครับ มา
The fragrance of romance is truly intoxicating.
ฮายาเตะมาข้าง หน้า ฟอเรนแทงหมึกให้ตายนะเว้ย เอ้า บัตเตอร์ไฟมาหาฟอเรนเฉย โอเค แทง โอ้โห โอ้โห ไม่น่าชนะนะเนี่ย เฮ้ย ชนะ ชนะเฉย ยอนตีฟรีโคตรหนานะครับ ฟอเรน
The fragrance of romance is truly intoxicating.
ขายไม่ทัน เสียใจมาก
Who wants to play a game?
ได้ตังค์น้อยเลย โอเคครับ ไม่เป็นไรเนาะ
Magic pervades everything.
งั้นผมซื้อไปเถอะ ซื้อไว้ก่อน เดี๋ยวผมรอชนะตานี้ดีกว่าเนาะ ถ้าชนะมันก็จะได้อีก1เหรียญนะครับ ค่อยซื้อคิริน อุ้ย สวยมาก อายอนมาข้างหน้า ยอน แทงยอนดิ เพื่อน แล้วไม่มีใครตียอนเลย ชิบหายแล้ว เฮ้ย อ๋อ ชนะอยู่ สวยนะ โอเค โอ้โห ผมขยับขึ้นมาน่าจะอันดับ3นะ และเหลืออีกตัวเดียวนะครับ โอ้ คิวเลนมาอีกแล้ว ต้องขายนะ
Battle is life.
เดี๋ยวผมต้องหาแลกกับคิวเลนนะครับ ให้ได้3ดาวเร็วๆ เพราะเดี๋ยวต้องไปหาตัวอื่นต่อ เพราะว่าช่องไม่ว่างนะครับ เล่นยากเหมือนกันนะ สำหรับเผ่านี้เนาะ แต่ถ้าต้นเกมเราได้โนแมนเร็วก็บอกเลยนะ โหด ก็แบกต้นเกมมาเรื่อยๆนะครับ
Is life.
ยอนก็ยิงไม่หยุดเลยวะ แทงสวยนะ น่าจะชนะได้นะครับ โอเค อ๋อชนะได้แน่นอน ดูแล้ว ไม่น่าพลาดนะ สำหรับรอบที่13 โอเค ชนะนะครับ โอเค คิวเลนมาอีกตัวนะ เดี๋ยวผมขายฟอร์เรนออกก่อนนะครับ
Battle is life.
โอเค เดี๋ยวผมจะหาเป็นคิวเลนนะ คิวเลน หายากจังวะ 2ตัวเนี้ย คิวเลนกับเลนนะครับ ขาดอยู่ตัวเดียว
Is life.
เดี๋ยวผมรอรอบหน้าดีกว่านะ เทล ตีฟรีเกิน แทงดิฟอร์เรน โอเค สวย สวยงามตามท้องเรื่อง มา ตอนนี้เวล8แล้วนะ โอ้โห มาพอดีเลย เดี๋ยว ผมจะเอาม้าลงนะครับ อันนี้ก็เหลือแค่ เวเลสนะครับ ที่ขาดไปเนาะ สำหรับคอมโบที่เพื่อนคอมเมนต์มานะครับ ให้เล่นดู วันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูนะครับ ขาดอยู่แค่เวเลสตัวเดียว ก็คอมโบที่เพื่อนแนะนำเข้ามาก็จะครบ โอเค เพิ่มดาว มา พลังงานไม่มีนะ
What is my target?
มาผมอยากหาให้เจอว่ะ เฮ้ยโอเค คิวเลน3ดาวนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ มาผมลองเอา ม้ายืนหน้าดูนะ จะไหวไหม น่าจะไหวแหละ ฟึบ ไม่ได้แทงเลย เพิ่งได้โดด โอ้โห ม้าไม่ได้โดดเลยจ้ะ เรียบร้อยม้าผม โอ้โห ทำงาน ม้าทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โห จังหวะนี้ อย่าบอกนะเว้ย โอ้โห เรียบร้อย2 เกิน ซีเนียล โอ้โห เสมอเฉยเลย เขายัดไอเทมให้ซีเนียลเยอะนะ เราสู้ไม่ได้เลยนะ โดนเซนนะครับ ม้าไม่ได้โดดเลย คิดแตกกันเลยทีเดียว
What is my target? I will stop at nothing.
มา 3 ดาว 2 ตัวแล้วนะ เวเลสไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวต้องรีบหาเวเลสนะ คอมโบถึงจะครบนะครับ
I will stop at nothing.
ปึ๊บ เอาเทลให้ตาย ม้าได้โดดอยู่ โอ้โห โดนสตันอีก ม้าจู ลาไก่ครับ ทุกท่าน เอาให้ตายก่อน 3 ดาวตายก็ยังดีนะ ดีกว่าแพ้แบบ 3 ดาวยังเหลือนะครับ อันนี้ก็คือว่าสวยอยู่ ถึงแม้จะแพ้แต่ก็ยังโอเคนะ
Huh? I've been waiting for this.
มาผมซื้อ โอเค
I will
เวเลสมาอีกตัวนะ
nothing.
เดี๋ยวรอนะครับ ถ้าทำบั๊กได้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาลงนะ ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องอัพเวลเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เกมนี้ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย เหลือทุกคนเลย แต่ล่างๆเหลือน้อยแล้วนะ แพ้คือตกเรียบร้อยเลย แตกแปด แตกแปดลบแน่นอน
I will stop at nothing.
โอ้โห เทลยืนอย่างนี้ จะเอาอะไรเป็นรอดล่ะครับ แต่มันยืนนานมากเลย โอ้โห มีเกาะเกิดแล้ว ตีไป ตีถูกตัวซะด้วย มึงเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยเลยม้า ไม่น่ารอดนะ โอ้โห เคลียร์ไม่ได้เลยอะ จบข่าว รอบนี้แพ้ไปนะครับ สู้ยากมาก ผมต้องเอาของให้ฟอร์เรนไหม ความรู้สึกว่ามันสู้ยากมากนะครับ ฟอรินต้องย้ายกลับให้ฟอรินแล้ว แต่ผมอยากเอาไอเทมใส่ม้าเหมือนเดิมนะ เหมือนผม ถ้าผมย้ายกลับไป เมื่อกี้เลย แล้วผมจะย้ายกลับมากลัว
I will
ผมหลายเหมือนหลายใจอะ
nothing.
อยากให้ม้าแบก แต่ก็ damage ม้าเห็นแล้วไม่แรงนะครับ นะเห็นไหม พอหยิบฟอรินขึ้นมามันชนะ อย่างเงี้ย ผมก็ ไม่รู้จะเอาตัวไหนขึ้นไง ถือว่าฟอรินโหดกว่าปะ damage เยอะกว่าเยอะเลยอะ ม้ามันเจอเผ่าพวกนี้มันแทบไม่ได้กระโดดนะครับ มันปิดมันก็ยากนิดนึง โอเค เวเลส2ดาวแล้ว เดี๋ยว รีบอัพเวลขึ้นเวล9ดีกว่านะ เหลือ5คนแล้วนะ ใกล้แล้วนะ เหลือไม่เยอะนะครับ ติด top 5ผมก็
For this.
ไม่น่าบวกนะ ตอนนี้ คือ top 5ไม่บวกแล้วนะครับ rank diamond เนาะ ไม่บวกเลยนะ อย่างน้อยต้องมี-1ที่ผมลบมาก็มี-1นะ ตอนนี้ผมก็อยู่คาวแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่ดีนะครับ สำหรับ Carano Chess นะ แต่พอดีก็มีเพื่อน คอมเมนต์มานะครับ ว่าลองเล่นเผ่านี้หน่อยพี่ เขาบอก top 4 ชิวๆเขาบอก โอ้โห แล้วผมจะให้ใครเนี่ย ไม่มีตัวอยากจะให้เลย ถ้าม้ามาอีกตัวผมจะให้อยู่นะ แต่มันทำยากนะครับ เกมแรกที่ผมเล่นน่ะ ผมเล่นม้าขึ้น3ดาวเลยนะ 3ดาวแบบงงๆ เพราะว่าได้ นี่แหละ ดาวมา2รอบ มันก็เลยดีหน่อยนะครับ น่าจะ top 4 top 3ได้อยู่ ตอนนี้เหลือ50นะ
What is
โอเค เจอ top 4พอดีเลย มาอีกแล้ว เรียบร้อยดิ มาอย่างงี้ โอ้โห ม้าไม่ได้โดดเลยจ้ะ สวย เฮ้ย โอ้โห ไม่ไหวนะครับ ถ้าเหลือแค่2ตัวเนี้ย โอ้โห ชิบหายแล้วมีโอกาสไป top 4เลยนะเนี่ย อุตส่าห์คาดเดาไว้ต้องจบ top 3สำหรับเผ่าของเพื่อนแนะนำมาจะรอดหรือเปล่า มาสมุดเขียวหน่อยเพื่อนเอ้ย โอ้โห ออฟมาใจแล้วกันปะ โอเค ออฟมาใจนะครับ ให้ม้าเลย พอขึ้นมาให้ม้ากระโดดไปเลย โอเค ดีแลกมาพอดีเลย เดี๋ยวขายออกตัวหนึ่งนะครับ มา
Water.
โอเค ตอนนี้ก็
Whip.
3 ชาโด
I am the Ghost Walker.
Master.
ฟึบ มา 6 โนแมน 3 ชาโด
Dimension opens now.
บอกเลยตึงจัด ม้าผมไม่รอดหรอก เจอเทลแบบนี้นะครับ เทลตีฟรีเลย โอ้โห สู้ยากนะครับสำหรับ เผ่านี้เนาะ คือถ้าเอาไอเทมให้ม้า ม้าก็ไม่กระโดด ไม่ได้กระโดดนะ คือผมลองเอาให้แล้วนะครับ พอเจอเซนส์ปั๊บ ใบ้เลย โดนตีใบ้อย่างเดียว พอเจอเนี่ย เห็นไหม เจอ3บีดเลย 3 คนนี้เล่นบีดเลยนะ คือพอผมไปเจอเทล เทลสตันไม่หยุด ก็ สู้ยากนะครับ แต่ก็ต้องลุ้นที่3นะ ย้อนมา โอ้ ย้อนมามันเหลือใครวะ ผมว่าตีซีเนียลไม่ลงแน่ บ้าแล้วไง ฮิวย้อนเรื่อยๆเลย ชิบหาย ชิบหายแล้ว โอ้โห แพ้ว่ะ โอ้โห เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย มาสุดท้ายแล้ว โอเค คาเฟนี่2ดาวอยู่ มา ถ้าชนะก็ ต้องชนะ ถ้าแพ้คือจบแน่นอน โอ้โห คนที่3เขาก็เหลือแค่13เองนะ ถ้าเราชนะเขาได้ก็น่าจะจบเหมือนกันนะครับ
The door to another dimension opens.
เจอคนที่2เฉยเลย ถ้าเจอคนที่3ผมมีโอกาสชนะนะ เพราะว่าผมชนะเขามา2รอบแล้วอะ ดูดิ คิวเลนก็ไม่ไปตีเทล เทลก็ฟรีเกิน เห็นไหม โดนสตันอีกแล้ว ม้าโดนสตันนะ น่ะ ตายหมดเลย โอเค ไม่รอดแล้วนะครับ สำหรับเผ่านี้นะครับผม เพื่อนๆก็แนะนำเข้ามาเนาะ ก็เพื่อนบอกว่าติด top 4แน่นอน ก็ top 4จริงๆนะครับผม ผมว่าแพ้แล้วแหละ โอเคครับ ก็ top 4นะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ